สวัสดีค่ะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อ มาแบ่งปันกันจ้ะยายคำปิ่นก็จะ ซื้อซุมนี่ล่ะค่ะถือบ่ถือก็นำกันค่ะบ่เป็นหยัง บ่แม่นว่ามาลงให้หมู่แล้วบ่ซื้อเด้อค่ะลงให้ FC แบ่งปันกัน ซื้อนำกัน อยากตัดสองตัวเลนก็เลนเลยจ้ะบนอย่างเดียว แต่ว่ายายคำปิ่นนี่บ่มัก โตดบ่มักกลับนอกจากเลขเพิ่นจะมาโตดมากลับอีหยังเฮายังอันนั้นน่ะนะคะ ลงจังซี่โลดไปจังซี่โลดถือก็ถือ คันผู้ทุนหลายเนาะก็ โตดเฮ็ดหกเฮ็ดหกประตูบ่ไหวหรอกหลาย ตรงๆโลดดีกว่า ว่าเพิ่นให้มาก็ว่าตรงๆเด้ค่ะตรงๆเฮาก็ตรงๆนำเพิ่น ถือบ่ถือก็ว่ากันใหม่ ละเบิ่งไว้ค่ะเบิ่งไว้ แคปหน้าจอไว้ มาแบ่งปันแนวทางจ้ะมักกะจัดคัดกะผ่านบ่เป็นหยังสบายสบาย งวดหน้าก็เจอกันใหม่คือเก่าค่ะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ตัวดีๆมากอะ จะได้เห็นทันทีเลยค่ะ งวดหน้าก็ซั่วสิถึงละเฮาก็ลุ้นเลขลาวไปสักก่อน วันที่17นั่นบ่มื้อนี้เลขลาวบ่มีเนาะเมื่อวานนี่มีแล้ว มื้อนี้17บ่มีมื้ออื่นจ้ะมื้ออื่นเลขลาวค่อยถ่าค่อยติดตามเลขลาวอีกเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวลงเลขลาวให้เบิ่ง ว่างวดนี้มันเด่นตัวใด เด่นสองตัวคือเก่าล่ะค่ะบางอย่างนี่ก็เด่น7 7กับ8ค่ะ คำปินก็เน้นให้ว่ามาแน่นอนมาแน่นอน7กับ8นะก็มา7นั่นเด้ค่ะ เขาล่าง70ยาคำปินก็ได้ค่าขนมไป เหรียญพ่อมวลซืนต่ออายุเนาะ จบคลิปไว้แค่นี้ก็ได้ค่ะเด้อไปหาหยอดเบิ่งกันว่าตรงตาลีมันมีบ่บุล่ะ